สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาอีกครั้งกับพลิกหลังกล่องวิดีโอรีวิวผลิตภัณฑ์สกินแคร์จากมุมมองส่วนผสม แล้วก็สุขสันต์วันฮาโลวีนนะครับ วันนี้เนี่ยอิงก็เลยคิดว่ามาถ่ายคลิปตอนกลางคืนให้ได้บรรยากาศกันสักนิดนึงดีกว่า ก็เลยจะมาอัปเดตสกินแคร์รูทีนก่อนนอนในช่วงนี้กันสักหน่อยนะครับ และเพื่อเป็นการฉลองเทศกาลที่สยองขวัญที่สุดแห่งปีนะครับ เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยอิงก็ได้ถามเพื่อนๆไปบน Facebook กับ IG ว่าใครเคยมีประสบการณ์สกินแคร์รูทีนสยองขวัญช่วยมาแชร์แล้วก็เล่าให้ฟังกันหน่อยเร็ว แล้วเพื่อนๆก็เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะมากนะครับ แล้วก็เรื่องเล่าเนี่ยไม่ผิดหวังเลยนะครับ แบบพระเจ้าช่วยอิงไม่อยากจะเชื่อว่าผิวมนุษย์มันสามารถผ่านอะไรแบบนั้นไปได้ยังไง มีคนใช้หินบนหน้า มีคนใช้กรด 60% บนหน้าทุกวันนะครับ อ่านแล้วจะเป็นลม อิงก็ให้คนที่ออฟฟิศเนี่ยรวบรวมเรื่องราวเด็ดๆมาให้หมดแล้วนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะมา react แล้วก็ทำ skincare routine ตอนกลางคืนของอิงไปพร้อมๆกันเลย แล้วมาดูกันนะครับว่าอิงจะหัวใจวายขิดก่อนที่จะทำ routine เสร็จหรือเปล่า ถ้าใครยังไม่ได้กด subscribe ก็ช่วยกดก่อนนะครับ แล้วเราพร้อมแล้วเนี่ยเราไปดูกันเลยดีกว่า เอาละครับ เรามาเริ่มจากสเต็ปแรกใน routine ของอิงก่อนนะครับ วันนี้เนี่ยอิงทากันแดดมาค่อนข้างเยอะก็เลยเดี๋ยวจะทำ double cleanse นะครับ เพื่อให้มั่นใจว่าเอากันแดดออกได้หมด ส่วนตัวเนี้ยปกติอิงจะชอบทำ oil cleanse นะครับ เพราะว่ารู้สึกว่ามันทำความสะอาดได้ลึก แต่ว่าสำหรับวิดีโอวันนี้เนี่ยมันน่าจะเลอะเทอะไป วันนี้เนี่ยอิงก็เลยจะใช้ micellar เช็ดแทนนะครับ แล้วช่วงนี้เนี่ยกำลังใช้ของศรีจันทร์ micellar cleansing water ตัวนี้เนี่ยเขาใช้สารทำความสะอาดตัว PEG 6นะครับ ซึ่งก็เป็นตัวเดียวกับที่พบใน Bioderma เลย อิงว่าเขาทำความสะอาดได้ดีเลยนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้แห้งตึง แต่ว่าเขาก็มีส่วนผสมที่ออกไปทางเยอะหน่อยนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยอิงก็ไม่ได้หวังผลมากเท่าไหร่อยู่แล้ว เพราะมันก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ล้างออกนะครับ แล้วก็อยู่บนหน้าเราแค่แป๊บเดียว แล้วก็สำหรับใครที่แพ้ง่ายเนี่ยก็แนะนำว่าให้ทำ patch test ก่อนนะครับ อันนี้ก็ใช้สำลีของ IPSA นะครับ มันนุ่มแต่ว่าสิ้นเปลืองมากๆเลย <laughs> เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่อิงชอบ oil cleanser มากกว่านะครับ เพราะมันจะได้ไม่ต้องเปลืองสำลีโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องเล่ากันก่อนเลยดีกว่า เรื่องแรกเนี่ยมาจากคุณออนนะครับ อิงจะอ่านภาษาไทยช้านิดนึงนะครับ ก็ต้องขออภัยล่วงหน้าด้วย สมัยเด็กๆ หน้าเป็นสิวหนักมากและผิวคล้ำค่ะ โดนเพื่อนล้อตลอดเห็นในเน็ตมีแนะนำอะไรเต็มไปหมด นี่ก็เลยเข้าครัวเพื่อไปดูว่ามีอะไรมา เอาละเข้าครัวละเอาละสรุปหยิบสกอตไบรท์มา no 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 หยิบสกอตไบรท์ใช้ตรงที่เป็นใยสีเขียวขัด <gasps> Oh no holy แสบมากแต่คิดว่าแสบคือดี บางวันตามด้วยมะนาวด้วย <gasps> สรุปหน้าแหกเป็นแผลเป็นถึงวันนี้ก็ยังไม่หายเลยค่ะ เพื่อนๆเคยเผลอแบบล้างพวกขวดน้ำหรือว่ากระติกจานชามอะไรต่างๆเนี่ยด้วยสกอตไบรท์ฝั่งสีเขียวหรือเปล่า มันแบบถลอกมากเลยนะครับ ตอนนั้นเนี่ยอิงโดนหมาม่าด่าเช็ดเลย แล้วไม่พอเนี่ยยังตามด้วยมะนาวที่เป็นกรดอีก ลาก่อนเกราะป้องกันผิวนะครับ อิงต้องส่งพวงหรีดไปศาลาไหน อิงจะให้คำแนะนำยังไงอะไม่รู้ว่าจะพูดอะไรนอกจากอย่าทำนะครับ ถ้าไม่เห็นแก่ผิวตัวเองเนี่ยก็ช่วยเห็นแก่อิงหน่อยเถอะ routine นี้เนี่ยทำให้น้อง Saint Ives เนี่ยเป็นเหมือนนางฟ้าไปเลยนะครับโหแค่เรื่องแรกก็peak แล้วนะเนี่ย โอเคไปกันต่อนะครับ step ต่อไปของ routine อิงก็คือการล้างหน้าด้วยโฟมล้างหน้า ช่วงนี้เนี่ยต้องบอกตรงๆว่าอิงใช้แต่พวก tester จากที่โรงงานนะครับ อันนี้เนี่ยปรับสูตรมาแล้ว 10 ครั้งนะครับ นี่จะโดน R&D ทุบหัวอยู่แล้ว แต่ว่าบางวันเนี่ยก็จะใช้สลับสลับกับตัว CeraVe Hydrating Cleanser เจ้าเก่าของอิงนะครับ เดี๋ยววันนี้มาใช้ CeraVe ก่อนละกัน โอเค เดี๋ยวไปล้างหน้าก่อนนะครับ คุณสมบัติที่ดีของโฟมล้างหน้าเนี่ยก็คือทำความสะอาดได้ลึกนะครับ โดยที่ไม่ทำให้เกราะป้องกันผิวเนี่ยโดนรบกวนแล้วก็ไม่ทำให้เกิดความแห้งตึงจนเกินไป ซึ่งก็เป็นคุณสมบัติที่อิงพยายามหาให้ได้ในโฟมล้างหน้าของตัวเองอยู่นะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่อิงคิดว่าตัว CeraVe Hydrating Cleanser ตัวนี้เนี่ยทำได้ดีมากๆเลย มาดูเรื่องราวต่อไปนะครับ มาจากพี่อูน Diamond Grain ตอนอยู่ม.2 เคยเอาเข็มกลัดจิ้มสิวตัวเอง เพราะหัวเหลืองมันไม่ออก <laughs> เป็น classic case เลยนะครับอันนี้จิ้มแล้วไม่ออกเลยดึงเข็มออกแล้วจิ้มใหม่อีก 4-5 รอบ จนอักเสบเป็นก้อนใหญ่ๆ รอยดำคาอยู่เป็นปี ไม่จบไม่สิ้น หลังจากนั้นคือรู้เลยว่าอย่าหาจิ้มรอให้มันสุก การเอาของมีดคมรอบตัวพยายามจิ้มสิวเนี่ยเป็น classic case เลยนะครับ เดี๋ยวอิงขอไปล้างน้ำก่อน โอเค จะบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยอิงก็เคยทำนะ สมัยเด็กๆเนี่ยเคยเอาดินสอมาจิ้มสิวนะครับ แบบฮัลโหลอิง What เจาะสิวก็แย่พอแล้วนะทำไมต้องเอาดินสอมาเจาะอะแบบคิดอะไรอยู่ <laughs> เอาจริงๆเนี่ยเป็นเด็กที่สร้างสรรค์นะ คิดย้อนกลับไปทีไรแล้วก็แบบสยองขนลุก แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรารู้แล้วนะครับว่าการเจาะสิวหรือว่ากดสิวเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดรอยแผลที่หายช้า ส่วนตัวเนี่ยอิงก็เลยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ แต่เอาจริงๆเลยเนี่ยอิงก็เข้าใจว่าบางครั้งเนี่ยมันห้ามตัวเองไม่ไหวจริงๆ ถึงทุกวันนี้เนี่ยอิงก็มีmoment มือซนอยู่ตลอดคำแนะนำของอิงก็คือ อย่ามองกระจกบ่อย อันนี้ไม่ได้ล้อเล่นนะครับ อิงสังเกตตลอดว่าเวลาที่เราเป็นสิวแล้วเราจ้องกระจกบ่อยๆเนี่ยมันจะทำให้เราเกิดความหมกมุ่น แล้วก็เกิดความจิตตกนะครับ แล้วมันจะนำไปสู่การอยากกดสิว จริง ๆ บางครั้งก็ขอบคุณความสายตาสั้นของตัวเองนะ เพราะว่ามันทำให้อิงไม่ต้องมองเห็นสิวตัวเองตอนที่ล้างหน้า หรือว่าถ้าอยากกดสิวจริงๆเนี่ยก็แนะนำว่าให้ไปคลินิกให้คุณหมอหรือว่าผู้เชี่ยวชาญทำดีกว่า เพราะว่ามันจะลดความเสี่ยงในการเกิดแผลเป็นนะครับ โอเค เมื่อกี้ล้างหน้าเสร็จแล้วนะครับมัวแต่คุยยังไม่ได้รีบลง moisturizer เลย ปกติเนี่ย moisturizer ควรลงในนาทีแรก ๆ หลังจากล้างหน้าเสร็จเลย เพราะว่าส่วนผสมพวก humectants ต่างๆเนี่ยมันจะช่วยดึงน้ำที่เกาะอยู่บนผิวเราอยู่แล้วเนี่ยให้มันลงไปในผิวแล้วก็ซึมได้ดีขึ้นนะครับทำให้เพิ่มความชุ่มชื้นได้มากขึ้น ตอนนี้เนี่ยอิงกำลัง Love มาก ๆ เลยนะครับ ตัว Physio Gel สูตร Soothing Care Lotion นี่อิงเพิ่งรู้เลยนะครับว่าเขาทำสูตรโลชั่นที่มีเนื้อเหลว ๆ ด้วย ตัวนี้เนื้อดีมากเลยนะครับเนี่ยมันจะออกมาเหลว ๆ แบบนี้ มันมีส่วนผสมที่ใกล้เคียงกับส่วนประกอบธรรมชาติในผิวของเราอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่น squalane แล้วก็รู้สึกว่าจะมี ceramide ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะสามารถช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวของเราได้เป็นอย่างดีเลย ช่วงนี้เนี่ยอิงพยายามใช้วิตามิน A เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยหน้าแบบแดงคันระคายเคืองมากเลยเดี๋ยวอิงจะแปะรูปไปให้ดูตรงนี้ อิงก็เลยจะรีบโบกตัวนี้ลงไปบนผิวเลยนะครับทั้งเช้าเย็นเลย พอทาตอนกลางคืนเนี่ยตื่นมารู้สึกว่าผิวแบบนุ่มอิ่มฟูมากเลยนะครับแล้วก็รู้สึกว่าอาการระคายเคืองเนี่ยลดลงค่อนข้างเร็วเลย ตัวนี้ส่วนผสมน้อยไม่มีน้ำหอมนะครับอิงรู้สึกว่าใกล้จะกลายเป็นของสามัญประจำบ้านของอิงไปแล้ว เพื่อนๆคนไหนที่ใช้ CeraVe อยู่แล้วก็แพ้หรือว่าไม่ถูกกับผิวเนี่ยอิงก็แนะนำตัวนี้แทนมากๆเลยนะครับถึงแม้ว่ามันจะราคาค่อนข้างสูงกว่าเยอะเลย แต่ก็รู้สึกว่าคุ้มค่ามากนะครับ โอเค เรื่องสยองต่อไปนะครับ มาดูกันสิตอนเด็กเคยบีบสิวบนรถแท็กซี่ แล้วสิวกระเด็นไปติดหลังเบาะคนขับค่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ เรื่องนี้ไม่ควรหัวเราะ อันนี้สยองจริง คนขับบอกว่า I don't get paid enough for this คุณสาวิตรีโดนแบนจากการนั่งรถอิงไปตลอดกาลนะครับ โอเค ไปกันต่อนะครับ โอเค ซันไลล้างหน้า ตอนนั้นลองทำตามดาราหน้าใสให้สัมภาษณ์ อิงสังเกตบ่อยมากนะครับว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยคำแนะนำแย่ ๆ เนี่ยมันมักจะมาจากคนที่ไม่มีปัญหาผิวอยู่แล้ว อิงขอบอกตรงนี้เลยนะครับว่าอย่าฟังคำแนะนำแย่ ๆ จากคนที่มีผิวดีอยู่แล้ว คือผิวของเขาเนี่ยมันไม่ได้ระคายเคืองไม่ได้แพ้ง่ายเหมือนผิวของคุณ แล้วก็เป็นเหตุผลที่อิงเกลียดโฆษณาที่เอาพวกคนผิวดีอยู่แล้ว หรือว่าคนที่มีสปอนเซอร์เข้าคลินิกทุกอาทิตย์อะมาเติมสิวปลอมๆ แล้วก็ขายยาแต้มสิวให้เรา นี่คุณขาย skincare ให้คนเป็นสิว แต่คุณยังหาพรีเซนเตอร์ที่เป็นสิวจริง ๆ มาไม่ได้เลยอะสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือโฆษณาพวกนี้มันสร้างมาตรฐานที่เกินความเป็นจริง แล้วพอคนที่ใช้ skincare แล้วไม่ได้ผิวเหมือนคนที่อยู่ในโฆษณาเนี่ย มันทำให้เขาเข้าตาจนอะเริ่มหาของแรงๆ หา DIY ต่างๆ มาหาทำ แล้วผลที่ตามมาก็คือหายนะอย่างที่เราเห็น อิงจะบอกอะไรให้นะครับ skincare เนี่ยมันสามารถทำให้ผิวของคุณเป็นผิวที่ดีที่สุดในแบบฉบับของคุณเอง แต่ว่ามันไม่สามารถทำให้ผิวของคุณเนี่ยเป็นเหมือนผิวของคนอื่นได้ โอเค มีอะไรอีกคนนี้ เอาเดตตอลเข้มข้นไม่เจือจางล้างหน้า เอาแอลกอฮอล์ 70%ใช้แทนโทนเนอร์ สรุปต้องไปโรงพยาบาลผิวหนังเลย <sighs> อิงเห็นใจคุณมาก ๆ เลยนะ It breaks my heart อิงว่าอาชีพหมอ skin ในไทยเนี่ยต้องมีเรื่องน่าตื่นเต้นทุกวันแน่ ๆ ใครเป็นหมอผิวเนี่ยก็มาแชร์กันได้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ เคส DIY gone wrong ที่น่ากลัวที่สุดที่คุณหมอเคยเจอคืออะไร โอเค ตอนนี้ moisturizer ก็เริ่มซึมดีแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเนี่ยอิงจะใช้วิตามิน A ทาบางๆทั่วหน้า เป็นตัว Retacnyl Tretinoin 0.025%นะครับ อันนี้เนี่ยอิงใช้มาจะ 2 ปีแล้ว ปกติเนี่ยจะใช้แค่อาทิตย์ละ 2 ครั้งเท่านั้นนะครับ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยพยายามจะ up เพิ่มขึ้นมาเป็นวันเว้นวัน ตัวนี้เนี่ยอิงใช้เพื่อคุมสิวนะครับ ไม่ให้มันขึ้นมาเพิ่ม แล้วก็มันก็มีคุณสมบัติช่วยลดรอยดำรอยแดง แล้วก็กระตุ้นคอลลาเจนลดริ้วรอยได้ด้วย แต่ว่าตัวที่อิงใช้เนี่ยมันเป็นวิตามิน A รูปแบบที่แรงที่สุดเลยนะครับ นั่นก็คือ tretinoin ซึ่งมันอยู่ใต้กลุ่มยานะครับ เพราะฉะนั้นมันจะใช้ยากระคายเคืองสูงมากๆเลย อิงก็แนะนำว่าให้ปรึกษาคุณหมอก่อนเริ่มใช้ แล้วก็ไปดูคลิปเก่าๆของอิงก็ได้นะครับ อิงก็มีสอนวิธีการใช้อยู่หลายคลิปเลย มาอ่านกันต่อดีกว่านะครับ วันนี้มีเรื่องสนุกๆเยอะมาก คุณเอมี่นะครับ บีบสิวซิสเน้นว่าใช้มือเปล่าบีบนะคะ แล้วพอมันแตกแล้วหนองออกหมด ก็เอายาสีฟัน no ไปเอาความคิดนั้นมาจากไหนอยากด่าตัวเองตอนนั้นมาก ไม่เป็นไรนะครับ อย่างน้อยเนี่ยคุณเอมี่ก็รู้ดีแล้ว บทเรียนหลักของวิดีโอนี้เลยนะครับ ก็คือถ้าเกิดผลิตภัณฑ์อะไรสักอย่างมันไม่ได้ทำมาให้ใช้บนหน้าเนี่ย มันก็ไม่น่าจะเป็นไอเดียที่ดีที่จะใช้มันบนหน้านะครับ <laughs> อย่างเช่นยาสีฟันเนี่ยมันจะมีสารทำความสะอาด SLS หรือว่า Sodium Lauryl Sulfate ที่แรงมาก การที่เราใช้หลังจากกดสิวเนี่ยก็คือการที่ใช้บนแผลนั่นแหละ มันเป็นอะไรที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่เราควรทำเลย เพราะว่า SLS มันจะเข้าไปกัดผิวเพิ่มนะครับ ในขณะที่เราควรจะหาส่วนผสมที่จะช่วยเสริมเกราะป้องกันผิว แล้วก็ทำให้แผลเนี่ยมันหายเร็วขึ้นจะบอกอะไรให้นะครับว่า ผิวของเราเนี่ยเป็นอวัยวะหนึ่งที่ฉลาดมากๆเลย มันสามารถรักษาตัวเองได้ แล้วก็ทำอะไรได้อีกมากมายเลยนะครับ มันมหัศจรรย์มากๆ skincare ที่ดีเนี่ยควรจะช่วยเสริมการทำงานของมันอย่างอ่อนโยน ไม่ใช่พยายามทำหน้าที่แทนมัน เหมือนกับแอร์กับนักบินนะครับ แอร์เนี่ยเขาก็อาจจะเอากาแฟมาให้หรือว่าเอาอาหารมาให้นักบิน เพื่อให้เขาเนี่ยทำหน้าที่ได้ดีขึ้น แต่ถ้าแอร์มาขับเครื่องบินแทนนักบินเนี่ยมันก็จะนำไปสู่หายนะนะครับ เป็นเหตุผลที่อิงเกลียด DIY skincare hacks ต่างๆ หรือว่าพวกแบรนด์ที่ใส่เปอร์เซ็นต์ active มาเยอะๆ แรงๆ นะครับ แล้วก็ทำการตลาดว่าเห็นผลภายใน 7 วัน 30 วัน เราควรที่จะให้เวลาผิวของเราเนี่ยทำหน้าที่ของมัน โอเค ตอนนี้routine หน้าของอิงเนี่ยมันก็จะเสร็จประมาณนี้นะครับ มีอยู่แค่เท่าไหร่ 4 ขั้นตอนเอง บางวันเนี่ยมีแค่ 3 ด้วยซ้ำ อย่างที่เพื่อนๆรู้เนี่ยอิงจะเป็นคนที่แพ้ง่ายระคายเคืองง่ายก็เลยพยายามลดขั้นตอนให้ได้มากที่สุด แต่แน่นอนบางช่วงถ้าเกิดต้องลองผลิตภัณฑ์ใหม่ๆมารีวิวเนี่ย routine ก็อาจจะเพิ่มเป็น 5 หรือว่า 6 อย่างเลย ซึ่งอิงก็ยินดีที่จะทำนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นหน้าที่ของอาชีพของอิง แต่ว่าสำหรับเพื่อนๆทุกคนเนี่ยอิงแนะนำว่าให้ถือคติเอาไว้เลยนะครับว่า less is more ดีที่สุดแล้ว ประหยัดทั้งเงินทั้งเวลานะครับ ดีต่อสภาพแวดล้อมแล้วที่สำคัญเนี่ยก็คือดีต่อผิวเราด้วย ต่อไปก็จะทาลิปสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าปกติเป็นคนปากแห้งมาก ช่วงก่อนอิงจะใช้ตัว Laneige อันนี้นะครับ ซึ่งมันแย่มากเลยทุกคน อิงไม่เข้าใจ hype ของตัวนี้เลยอะตื่นมารู้สึกว่าปากแห้งแล้วก็แตกกว่าเดิมอีก อิงว่าน่าจะเป็นความผิดของอิงเองแหละครับ เพราะว่ารู้สึกว่าตอนนอนเนี่ยน่าจะเผลอไปเลียปากจำได้ว่าในฝันเนี่ยกินขนมอะไรก็ไม่รู้อร่อยมากเลย ตื่นมาปากแตกกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าเวลาที่น้ำลายมันระเหยออกจากผิวเนี่ยมันจะดึงน้ำออกไปเพิ่มนะครับทำให้ปากเนี่ยแตกแล้วก็แห้งกว่าเดิม อิงก็เลยไม่ชอบผลิตภัณฑ์อะไรที่มันอร่อยเกินไป ก็เลยจะกลับมาหาตัว Eucerin Aquaphor อันนี้อยู่ตลอดนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่มีน้ำหอมส่วนผสมน้อยแล้วก็ทำหน้าที่ได้ดีนะครับ เพิ่งมาเริ่มใช้ครีมกันแดดตอนอายุ 26 แค่นี้ก็สยองแล้วค่ะ <laughs> ไม่รู้ก่อนหน้านี้ไปอยู่ไหนมาทำไมไม่หัดใช้ ก่อนอื่นเนี่ยอิงคิดว่ามันน่ารักมากๆๆๆๆเลยนะครับที่เพื่อนๆหลายคนคิดว่าการไม่ทากันแดดเนี่ยเป็นเรื่องสยองขวัญ ภารกิจของอิงเสร็จสิ้นแล้วนะครับ อิงเกษียณได้แล้ว แต่จะเล่าให้ฟังว่าสมัยเด็กๆ อิงก็ไม่เคยทากันแดดเหมือนกัน แล้วที่พีคก็คืออิงเป็นนักว่ายน้ำโรงเรียนประมาณตั้งแต่ป .2 จนถึงเข้ามหาลัยนะครับ โดยที่ไม่เคยทาครีมกันแดดสักวันหนึ่ง จำได้เลยว่าวันที่อ่านงานวิจัยที่ชี้ว่า 40-50% ของความเสียหายทั้งหมดที่เกิดจากแสง UV เนี่ยเกิดขึ้นก่อนอายุ 20 นะครับ ถึงกับเข่าอ่อนนะครับทรุดเลย แต่ว่าเคยมีคุณหมอคนหนึ่งบอกอิงนะครับว่า it's never too late to protect ourselves มันไม่สายเกินไปที่จะเริ่มปกป้องผิว เรามีโอกาสที่จะเริ่มรักผิวของเราทุกวัน ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม สิ่งที่สำคัญคือเราฉลาดขึ้นแล้ว แล้วเราหัดรักผิวของเรามากขึ้นแล้ว step สุดท้ายก่อนนอนเนี่ยก็จะทา body lotion สักนิดนึง เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยผิวตัวแห้งนะครับ ตอนนี้อิงใช้ของ Eucerin ตัว Urea Repair Plus อยู่นะครับ ตัวนี้มีสารยูเรียที่อิงและคนผิวแห้ง ลอกน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดี เพราะยูเรียเป็นสารที่แพทย์ผิวหนังมักแนะนำให้ใช้เพื่อบำรุงผิวแห้ง คัน และลอกเป็นขุย <laughs> ยังจำบทโฆษณาได้อยู่เลยนะครับ แต่มันดีจริงๆนะไม่งั้นเนี่ยอิงไม่รับงานตั้งแต่แรกนะครับ อิงรู้สึกว่าตัวยูเรียเนี่ยมันช่วยผลัดเซลล์ผิวเบาๆได้ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตั้งแต่ใช้เนี่ยก็ไม่ค่อยมีขนคุดขึ้นตามต้นแขนเลย โอเค เดี๋ยวอิงจะขอจุดเทียนผ่อนคลายหน่อยละกัน รู้สึกว่าเรื่องราววันนี้เนี่ยมันติดตามากเลยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องแรกเนี่ยว้าวมากเลยนะครับ แบบสกอตไบรท์สีเขียวอะทุกคน อิงจะเก็บไปฝันร้ายคืนนี้แล้วคอยดูโดนผีสกอตไบรท์วิ่งไล่ตามนะครับ พูดเลยว่าต่อไปนี้จะมองสกอตไบรท์ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป โอเคครับ วันนี้เนี่ยก็เป็นวิดีโอสบายๆนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆได้เรียนรู้อะไรกันบ้างหรือเปล่า แต่วันนี้ก็อยากฝากไว้ให้น้องๆทุกคนที่ดูอยู่นะครับว่าให้เรียนรู้จากประสบการณ์ของพี่ๆทุกคน ถือว่าพวกเราเจ็บตัวมาแล้วเพื่อให้น้องๆเนี่ยไม่ต้องเจ็บตัวนะครับ We learned it the hard way so you wouldn't have to แล้วเพื่อนๆล่ะคิดยังไงบ้างกับเรื่องราวพวกนี้ แล้วใครมีเรื่องราวที่คิดว่าสยองขวัญกว่าอีกเนี่ยก็มาแชร์กันได้ใน comment section ด้านล่างเลยสำหรับวันนี้ก็ Happy Halloween นะครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆที่ให้อิงมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณ แล้วไว้เราเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับ